ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมนายเสือเขยภูไทตกปลาครับมื้อนี้ครับนี่ มากับคายัคคู่ใจครับ Moken ครับ Moken สิบสองจุดห้า เดี๋ยวมื้อนี้สีมาเช็คหมายใกล้บ้านครับสีเน้นเป็นพวกเล่นเป็นพวกกบยางเนาะตีกบยางเช็คหมายใกล้บ้าน นี่มื้อนี้มากับอุปกรณ์ชุดนี้ครับ อาบู กับคันเบิร์กเล่ครับ Emotion ทู weight ตัวนี้ weight นักจังหน่อยเด้สิบสองยี่สิบอืม กะว่า มัน คันมัน weight นักครับแต่ว่าน้ำหนักคันมันได้มันเบา ตีกบยางห้าหกกรัมนี่ก็ปูดดีครับผมก็เลยหมัก ก็เลยจัด match กันกับอาบู รีโวเอ็ก เข้ากันปานยังครับสุดนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยว หลังจากที่ห่างหายไปหึงครับช่วงนี้งานยังบ่คงที่ไปช่วยงานต่างจังหวัดแด่ต่างอำเภอแด่ ก็เลยบ่ค่อยได้อัพผลงานลง กะมื้อนี้เดี๋ยวมีเวลาว่างชั่วโมงนี่แหละครับก่อนเอ่อดวงอาทิตย์เพิ่นสิลงเนาะ เดี๋ยวเราลองมาหาเบิ่งผลงานครับกับหมายใกล้บ้านเนาะโอเคครับไปลุยกันครับ มื้อนี้เอากบยาง ที อาร์ มาเล่น กบยางของน้าดำ ตีปลาโค ต้องเอาหางเสือลงพร้อมเลยเนี่ย หางเสือนี่มันช่วยในการ ทรงโตของเรือ ให้หัวมันไปตรงๆไปนี่ ตรงๆนิ่งๆบ่ให้มันแซวซ้ายแซวขวากับหางเสือนี่นะครับช่วย control โอ้มีนักตกปลาอยู่แถวหิมฝั่งก็มีนะ แสดงว่าปลามันน่าจะเริ่มเอาแล้วล่ะ คนถึงมาแก่งลาย เดี๋ยวค่อยเช็คไป อืม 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 ปลากัดให้แล้วตัวแรก อยากคือคือปลาสูตร งัดแล้วงัดแล้วโอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย ซับได้บ่เต็มเลย ข้างบ่ถนัดครับท่านผู้ชม เหยื่อของซ้ำ ผมวัดปลาข้างนี้ยังบ่ค่อยถนัดเลย เฮ้ยหลุดไปแล้วแต้มแรกของเรา ซับแล้วหรือมื่นปึ๊ดรถ ปลาสวบแล้วดึงกดลงขักแท้แม่มากิน กบยางทีอาร์ เกือบทำเล็ดแล้ว ครับท่านผู้ชม เวลาเบิดเบิดเวลาครับ ถือว่ามาเช็คไม้เนาะชั่วโมงมีเวลาชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนิดๆก็ มีมีการกัดให้เห็นครับปลา ส่วนมากสิเป็นปลา ปลาสูดผมเบิ่งแล้วเป็นปลาสูดน้อย ไล่สาบกบยางไล่สาบใบหลิวปั๊บปั๊บ แล้วก็มีปลาข้อกัดครับแต่ว่า ผมวัดก็วัดบ่อยู่ซ้ำ ย้อนว่ายังวัดข้างที่ยังอัดปลาที่ข้าง ข้างบ่ถนัดนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนมาเล่นหมุนซ้ายเนาะ ก็เลยยังเป็นตะกุกตะกักอยู่ครับ แต่ก็ยังได้วัดปลาอยู่ครับคลิปนี้ เดี๋ยวต้องหาเวลามาแก้มือครับ คือว่า ผมพายยังบ่ทันได้ทั่วทำทางในผมพูน อ่ายังมีไม้ที่งามงามแห้งครับไม้ เดี๋ยว มีเวลาเต็มมือเดี๋ยวผมสิมา มาซ้ำใหม่ครับไม้นี้ คิดว่าต้องเอาตัวให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้เห็นแท้ละ <laughs> ไม้งามขนาดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องทาง เขยภูไทตกปลานะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆอัพลงมาเรื่อยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอพายเรือกลับก่อนครับอู้นรถจอดอยู่พุ่นนะ ใช้เวลาพายประมาณ อยู่หลายนาทีอยู่ได้ครับเนี่ยประมาณกิโลพุ่นละครับเลี้ยวไปเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ